สวัสดีครับ ผมต่องเงาและตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม mir four อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องหัวแดงก่อนอื่นนะ ขอก่อนก่อนเกินเกินก่อนเลยว่าไอหัวแดงเนี่ยมันแดงตรงไหน ผมสีแดงเหรอไม่ใช่นะ มันคือไอชื่อของตัวละครเราชื่อที่อยู่บนหัวมันเป็นสีแดงแล้วถามว่าเป็นสีแดงเนี่ยมันก็เท่ดีนะแล้วจะเป็นสีขาวที่ดูกระจอกกระจอกทำเพื่ออะไร <laughs> คือมันมันส่งผลกระทบนะไอชื่อมีสีแดงอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราชื่อเป็นสีแดงเราจะโดนไล่ฆ่าและการที่เราจะติดหัวแดงหรือชื่อสีแดงเนี่ยนะครับเราจะต้องไปตีคนบริสุทธิ์ตีคนดีอ่ะไปฆ่าเขาอ่ะแล้วเราจะกลายเป็นคนเลวก็วันนี้ผมจะมาทำวิธีการกู้คืนนะจากหัวแดงกลับเป็นหัวขาวก่อนอื่นเราก็คลิกที่ตามกฎเลยตรงเนี้ยซ้ายบนของจอขวามือของพลังของเราน่ะนี่เราจะเข้ามาดูตอนนี้ผมเป็นคนชั่วอยู่นะ <laughs> คือคือคะแนนเนี่ยติดลบห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเราจะมาอ่านรายละเอียดกันกดที่ตัว ไอ ตรงนี้ตรงสถานะปัจจุบันคลิกเข้ามานี่มันจะเป็นคะแนนคุณธรรมนะว่าเราชั่วดีอ่ะอยู่ในกะโหลก
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
ก็คือเนี่ยระดับความดีนะเริ่มเริ่มแรกเริ่มจากคนดีก่อนการที่เราเป็นคนดีเนี่ยก็คือมีคะแนนมากกว่า ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้นี่บวก อี เอ็กซ์ พี เนี่ยวงเล็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีมอนได้เท่าไหร่มันก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีตรงนี้บรรทัดลงมาลบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแนนคุณธรรมก็เนี่ยบวกร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ของผมเนี่ยมันลบห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยของผมคืออยู่ขั้นแย่คือกูเป็นคนที่แย่นะว่างั้นนะพลังตั้งแต่ลบ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงลบห้าร้อยคะแนนคุณธรรมเนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอชื่อสีแดงตรงบนหัวเนี่ยติดการติดหัวแดงที่ว่าดูแล้วมันเท่นะแต่แม่งเท่อย่างเดียวแม่งใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่ายิ่งเราติดแดงเนี่ยเรายิ่งเวลขึ้นช้ากว่าคนอื่นเขานะครับแล้วก็มาดูอีกขั้นหนึ่งขั้นนี้เริ่มเลวร้ายแล้วขั้นปีศาจใครที่เป็นปีศาจเนี่ยระวังตนไว้เลยนะจะโดนไล่ตีอย่างเดียวเนี่ยก็คือลบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็จนถึงลบ สามพันห้าร้อย อันนี้ขั้นปีศาจเนี่ยถ้าเราเลวขนาดนี้เนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะเวลาฟาร์มอะไรเงี้ยแล้วก็ระดับคนนอกกฎหมายอันนี้คือเลวร้ายที่สุดแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเลวจัดๆก็คือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น คะแนนขึ้นไปนะคะแนนคุณธรรมเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็คือเวลขึ้นโคตรช้าถ้าคุณติดหัวแดงเนี่ยบอกเลยยังไงเวลก็ขึ้นช้ากว่าคนที่เป็นหัวขาวนะก็มันเนี่ยมันมีโทษประหารชีวิตด้วยประหารชีวิตขึ้นอยู่กับพื้นที่ของการตายคือบางพื้นที่เนี่ยเราสามารถฆ่าคนได้ไปทั่วโดยที่ไม่ติดหัวแดงแต่บางพื้นที่เนี่ยฆ่าแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับติดหัวแดงขึ้นมาซวยเลย อี เอ็กซ์ พี สุเสียค่าประสบการณ์ปัจจุบัน ไอเทมมีอาการตกด้วย นี่มันมีบอกหมดเลยนะครับ การฆ่าผู้เล่นคนอื่น พี วี พี เนี่ยส่งผลกระทบต่อความเป็นคนดีในตัวคุณนะ ก็คืออยู่ที่คุณจะเป็นคนดีหรือคนเลว มันอยู่ที่สถานะของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่เราทำการฆ่าเขานะครับ ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนเลว สมมุติถ้าเราไปฆ่าคนดีเนี่ยเราจะกลายเป็นคนเลว แต่เราฆ่าคนเลวเนี่ยเราจะกลายเป็นคนดีที่ปราบคนเลว <laughs> ฟังแล้วงงไหมไม่งงนะ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ ก็คือวันนี้ผมจะมาแก้หัวแดงให้ดูกันนะครับ สมมติติดหัวแดงเนี่ยต้องมีคะแนนเท่าไหร่ล่ะถึงจะไม่ถึงจะกลายเป็นชื่อขาวปกติก็นี่เลยตามที่ผมบอกไปตอนแรกเลยเนี่ยมาดูที่ระดับดีกับระดับแย่ของผมเนี่ยมันอยู่ระดับแย่ใช่ไหมเพราะว่ามันมีมันติดลบเกินห้าร้อยคะแนนคือผมจะ อี เอ็กซ์ พี ช้ากว่าคนที่เป็นคนหัวขาวคนดีปกติอะ อี เอ็กซ์ พี ผมจะช้ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผมได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภารกิจของผมในวันนี้นะคือผมต้องทำให้ได้ต่ำกว่าลบห้าร้อยถ้าต่ำกว่าลบห้าร้อยเนี่ยผมจะอยู่ขั้นระดับคนดีระดับคนดีก็เนี่ยลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแล้วก็จะกลายเป็นคนหัวขาวปกติเหมือนกับคนอื่นมาก่อนอื่นเลยสถานที่ที่ผมจะไปแก้หัวแดงกันนะครับหรือชื่อสีแดงบนหัวเนี่ยผมจะไปแหล่งที่เขาขุดแร่โลหะทมิฬนะครับก็คือแหล่งที่เขาขุดกันแล้วได้เงินนะครับแลกเป็นเงินจริงได้เพราะว่าตรงเนี้ยคนเยอะมากแล้วก็มีคนมาปล่อยบอท แนะนำชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองเนี่ยชั้นสองชั้นสามเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีบอทไหมแต่ว่าคนเล่นเยอะชั้นสี่ก็มันเป็นชั้นที่ฆ่ากันได้แล้วหัวแดงไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็คือไปก็เปล่าประโยชน์นะไปแก้หัวแดงไม่ได้นะในนี้เพราะฉะนั้นผมจะมาชั้นหนึ่ง เพราะว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีบอทเยอะก็กดเดินไปเลยนี่แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียของการติดหัวแดงคือวาร์ปไม่ได้เนี่ยเนื่องจากคะแนนต่ำคะแนนความชอบใจต่ำเนี่ยติดหัวแดงมันแย่มากเลยติดหัวแดงเนี่ยแถมเรายังโดนฆ่าอีกนะแบบว่าไปไหนมาไหนก็คือคนเห็นเราเขาหมั่นไส้เนี่ยเขาเปิดโหมดตามกฎไว้เนี่ยหรือโหมดมุ่ง โหมดตามกฎไว้ก็พอแล้วเขาเห็นเราติดหัวแดงเนี่ยเขาสามารถตีเราได้โดยที่ไม่มีความผิดนะเพราะว่าเราเป็นคนเลวเพราะฉะนั้นติดหัวแดงเนี่ยลำบากมากถ้าคุณไม่พลังเยอะหรือไม่โหดพออย่างตัวผมเนี่ยโคตรกากเลยนะครับเวลตั้งสี่สิบสองพลังแค่สามหมื่นสามพันแล้วติดหัวแดงอยู่เงี้ยก็คือโดนไล่กระทืบกระหน่ำอะครับบอกได้แค่นี้เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะต้องแก้หัวแดงให้ได้นะจะได้เลิกโดนกระทืบสักที แล้วพอเราโดนกระทืบเราตายไปใช่ไหมข้อเสียมันมีเยอะมากเราเสียค่า อี พี เสียของด้วย เนี่ยเวลาผมตายเนี่ยเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ผมศูนย์เอง ฟาร์มเท่าไหร่เวลก็ไม่ขึ้นแล้วก็ไอ้พวกขวดเลือดขวดมานาเนี่ยเราล่วงด้วยนะเวลาเราโดนฆ่าเพราะฉะนั้นผมจะแก้หัวขาวเอ้ยแก้หัวแดงให้เป็นหัวขาวโหเสียงเกมดังโคตรเลยครับตรงนี้ก่อนอื่นนะเราจะทำการหาแร่ที่มีบอทนี่เลยเอาผมเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเออลืมบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาก่อน นี่ กดมาที่ฟันกดมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตามตอนแรกเลย เนี่ยมันจะมีสี่โหมดอันนี้ด้วยนะ โหมดสันติ โหมดตามกฎ โหมดมุ่งร้าย โหมดสังหารนะครับ ขี้เกียจอ่านอะเดี๋ยวผมอธิบายลวกๆเลยแล้วกัน คือโหมดสันติเนี่ยเราจะเป็นคนดี คนดีสีสังคม โหมดเดี๋ยวผมบอกเลยเหมาะกับคนหัวขาวอยู่แล้ว คือคนหัวแดงเปิดไปเนี่ยมีแต่โดนตีฝ่ายเดียวเราไม่ได้ตีเขา <laughs> ถ้าจะแก้หัวแดงนะครับ ให้เปิดตามกฎไว้ ตามกฎสีฟ้าๆนี่ เออพอเปิดตามกฎก็คือเราจะไปไล่ฆ่าคนหัวแดงนะ เราจะไม่ฆ่าคนหัวขาว ส่วนในโหมดมุ่งร้ายเนี่ย เราจะฆ่าใครก็ได้ที่เราอยากฆ่านะครับ แต่ว่ามีโอกาสติดหัวแดง โหมดสังหารนี่คือเหี้ยมโหดเกินไปนะ เราจะไม่พูดถึง เราจะฆ่าคนไปทั่วไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้การแก้หัวแดงผมจะมาเปิดโหมดตามกฎ อุ้ยเย็ดเข้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาฆ่าผม ผมจะมาแก้หัวแดง คนนี้เขาก็ติดหัวแดงเนี่ย เขาจะมาแก้หัวแดงเหมือนกัน เขาเลยมาฆ่าผมนะ <laughs> แต่ผมไม่สู้ผมไม่เอา ผมจะมาแก้หัวแดงกับบอทผมจะไม่สู้กับคนเด็ดขาด เพราะว่าตัวผมอ่อน ผมก็บินหนีก่อน <laughs> บินหนี โคตรจนตอกเลยกูโคตรกระจอกอะครับ หลังจากที่ผมบอกไอ้ระบบพวกนี้ไปแล้วนะ การแก้หัวแดงให้เปิดตามกฎใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ต่อ ด้านล่างจอ รูปฟันเฟืองเนี่ยข้างๆขวดเลือดเนี่ยครับ กดเข้าไป มันจะโชว์หน้านี้มาให้ไหม แล้วก็มาดูตรงนี้เลยครับ ที่มันเขียนว่าโจมตีกลับเมื่อถูกโจมตี เปิดตรงนี้ไว้ครับ แนะนำให้เปิด on ไว้ ก็คือถ้าใครตีเราอะเราก็จะตีคืนแค่นั้นเอง แล้วผมก็จะเดินมาตรงนี้เนาะ มายืนเฉยๆอะจะเปิดขุดแร่ไว้ก็ได้นะ แต่ผมไม่เปิด ผมขี้เกียจแย่งเขาขุด ผมจะมาฆ่าเขาอย่างเดียว นี่พอเราเปิดตามที่ผมบอกไปแล้ว เราก็มายืนข้างในนี้เลยครับ ก็คือมันจะมีพวกบอทเกิดมาตีเราเนี่ย เห็นไหมมันตีเราละ พอมันตีเราระบบสวนกลับเรามันจะทำเปิดอัตโนมัติ เราก็ตีมันไป นี่ได้สังหารฆ่ามันละ นี่ผมฆ่าไปสองแล้ว ฆ่าไปสามแล้ว ก็มาดูตามกฎนี่นะ ลบห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมครับ เราก็ยืนเฉยๆรอบอทมา บอทมันจะมาสะกิดเราเนี่ย เพราะว่าเขาตั้งค่าบอทไว้ให้มาสะกิดคนโดยเฉพาะนะครับ เพื่อแย่งแร่ แต่เนี้ยผมเปิดโหมดโต้กลับไว้ พอใครมาสะกิดผมเนี่ย สักสองสามทีผมจะตีคืนแล้วเนี่ย นี่ผมก็ทำการตีมันคืนนะครับ แล้วพอผมตีคืนจนสามารถฆ่าเขาได้เนี่ย ฆ่าบอทได้แล้วอะคะแนนติดลบผมจะลดลงนะ ดูนะถ้าผมฆ่าคนนี้ นี่ฆ่าได้ละ ตอนแรกลบเท่าไหร่นะ ลบห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหม ตอนนี้เหลือห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับ ค่อยๆลดมาเรื่อยๆครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะติดลบต่ำกว่าห้าร้อยเนาะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงฝันแล้วนะ นี่ความชั่วผมเหลือแค่ห้าร้อยสิบสี่แล้ว ตีอีก สองสาม คน ตีบอทอีก สองสาม ตัวก็น่าจะได้แล้วล่ะ น่าจะกลับมาเป็นหัวขาว กลับมาเป็นคนดี มีตรงไหนไขว้ๆกันไหมครับ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนตีกันอยู่ เอ้า พอกูมาแม่งหาย <laughs> ขี้อะไรวะเนี่ย เออ มันตีแล้วละ มันตีแล้วละ นี่ ตัวละครสวนออโต้แล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่ ลบห้าร้อยสิบสี่ ฆ่าได้แล้วหนึ่ง ฆ่าได้สองเฮ้ยตีบอททำไมเอ้ยตีบอลทำไมนี่เหลือลบห้าร้อยสี่ละแค่นิดเดียวค่ายคนนี้ก็ได้ละนี่กลายเป็นหัวชมพูเฉยเลยอะไรวะเนี่ยหัวชมพูเหมือนมันขึ้นแค่ชั่วคราวนะนี่ลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นยังไงหัวขาวแล้วครับก็คือไม่ใช่หัวตัวละครขาวนะชื่อขาวเท่านี้ก็แปลว่าผมแก้หัวแดงสำเร็จแล้วตามเงื่อนไขเนี่ยผมลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมในเงื่อนไขเนี่ยมันบอกถ้าจะอยู่ขั้นที่ดีเนี่ยมันต้องอยู่ระดับลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปซึ่งผมก็ผ่านเกณฑ์พอดีเลยนะทีนี้ก็สามารถฟาร์มแบบได้ อี เอ็กซ์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดแล้วก็จะไม่มีใครมาฆ่าเราแบบฟุ่มเฟือยแล้วนะครับเนี่ยอย่างที่ผมโดนเนี่ย <laughs> ดูดิร้อยกว่าร้อยห้าสิบข้อความเนี่ยมีแต่โดนฆ่านะครับไอ้นี่คือที่แก้หัวแดงไม่นับเลื่อนลงมาดูข้างล่างเนี่ยมีแต่โดนฆ่าเนี่ยพ่ายแพ้ทั้งนั้นเนี่ยพ่ายแพ้พ่ายแพ้พ่ายแพ้ พี วี พี พ่ายแพ้ พี วี พี ดูดิเป็นร้อยข้อความอันนี้คือที่ผมโดนฆ่าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าผมหัวแดงไงผมหัวแดงแล้วที่คนมันฆ่าเราได้โดยที่มันไม่เสียอะไรอ่ะเพราะว่ามันฆ่าเราไปคะแนนมันก็ไม่ติดลบใช่ไหมมันก็มันมือเนี่ยมันก็ฆ่าเราใหญ่แต่ต่อจากนี้จะไม่มีใครมาฆ่าเราแบบฟุ่มเฟือยแล้วคือถ้ามึงจะมาฆ่ากูนะมึงอย่างน้อยมึงต้องติดหัวแดงอะไรประมาณเนี้ยเออเข้าใจป่ะคะแนนต้องติดลบมีเท่านี้ครับหมดแล้วทีนี้ผมก็กลับมาเป็นหัวขาวแล้วก็สามารถฟาร์มได้อย่างสบายใจเวลก็จะได้ขึ้นสักทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโดนไล่ฆ่าแล้วก็เวลก็ร่วงตลอดคือเกมเนี่ยตายแล้วมันเสียเวลนะครับตอนอย่างนี้เราก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องตายพร่ำเพรื่อเยอะแล้วก็คลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้แหละครับกับผม Putti Tong ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ